ตอนนี้ก็จะขึ้นชั้นสองของพระตำหนักนะครับของเสด็จพระองค์อาทรจริงๆแล้วแบบแปลนเดียวกันเลยกับพระตำหนักเมื่อกี้นะลักษณะบันดงบันไดทุกอย่างเหมือนกันหมดราวบันไดลูกกรงลูกกลึงหัวบันไดนะครับนี่แกะสลักเหมือนกันหมดขึ้นมาเป็นห้องโถงบันไดเหมือนกันหมดเลยเรียกว่าเขียนแบบหนเดียวแล้วก็เคาะสร้างไปเป็นหลังๆๆๆเลยเพียงแต่ว่าที่อาจารย์ป่านบอกว่าอาคารหลังนี้เนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะครับห้องแรกเนี่ยแสดงรูปแบบอาคารพระตำหนักต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในบริเวณสวนสุนันทาห้องนี้อาจารย์เป็นโมเดลไง
ครับก็จะเป็นจำลองอาคารตำหนักขนาดเล็กนะครับก็คืออาคารแรกที่เราไปดูมาคือตำหนักของพระองค์เจ้าจุฑารัตนราชกุณา
คือหลังนี้นะฮะอ๋อนี่หลังที่หนึ่ง
ถัดมาก็จะเป็นตำหนักของพระองค์เจ้าอาทรทิพยนิภา
คือหลังนี้นะครับต่อเติมให้ใหญ่ขึ้น นะครับ
แล้วก็เรือนของเจ้าจอมเอื้อนเจ้าจอมแถมในสกุล
เรือนเจ้าจอมเอื้อนในสกุลบุญนาคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังเล็กนี่จากห้องนี้เสร็จ
สกุลบุญนาคใช่
โอ้นี่ห้องเราไม่ได้เปลี่ยนแบบเลยนะ
อย่างบริเวณนี้ก็เข้าใจว่าเป็น ห้องบรรทมของเสด็จพระองค์อาทรนะครับ
อันนี้ก็เรื่องงาน
งานศิลป์ในราชสำนักฝ่ายในครับต้องบอกว่า เจ้านายฝ่ายในเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับก็คือสมัยก่อนถ้าเกิดบุตรหลานของขุนนางข้าราชการที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาอยู่ตามตำหนักของเจ้านายฝ่ายในซึ่งนอกจากจะต้องเรียนรู้วิชาการแล้วสิ่งที่จะต้องเรียนรู้เนี่ยของสตรีที่อยู่ในวังเนี่ยก็เป็นพวกงานฝีมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานมาลัยงานเย็บปักถักร้อยนะครับ
โอ้โหอันนี้ดูมาลัยที่ร้อยนะเสมอเป๊ะเลยนะ อันนี้ก็คือถักตาชุนถักตาชุนนี่ก็เป็นฉลองพระองค์คุยคลุมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ทรงในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะฮะใช้เส้นทองคำมาถักวัสดุที่ถักก็จะเป็นงาช้างเป็นเขาควายเพราะว่าถ้าเผื่อใช้วัสดุที่เป็นโลหะด้วยกันเนี่ยมันจะกินกันเพราะอันนี้เป็นเนื้อทองงานเย็บปักถักร้อยพวกนี้
ถักโคเช
ถักโครเชต์งานประดิษฐ์ดอกไม้สดเป็นรสบุพชาตินะครับโอ้โหร้อยตะข่ายกันอุตลุดหมดนะครับอันนี้ ก็อันนี้ก็เป็นงานในราชสำนักของที่นี่นะครับแล้วก็ในห้องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นห้องพระบรรทมอันนั้นเป็นประตูที่จะทะลุไปห้องสงฆ์นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพระระเบียงนะครับพระระเบียงเนี่ยต้องกราบเรียนว่าเป็นระเบียงที่เปิดออกไป กลางแจ้งนะครับ outdoor ได้ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงซึ่งเปิดหน้าต่างได้หมดเลยนะครับก็จะเป็นลมโกรกหมดเลยนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของ ภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายเนี่ยจริงๆแล้วการถ่ายภาพเนี่ย ที่เก่าที่สุดในประเทศไทยก็เกิดขึ้นในปลายสมัยรัชกาลที่สามนะครับเอ่อก็จะมีทอมจอห์นสันนะ ก็เข้ามาช่างภาพนะครับ มาถ่ายรูปเจ้านายต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับเป็นฟิล์มกระจกผมเคยเห็น original เนี่ยสูงประมาณสักคืบฝ่ามือหนึ่งเนี่ยนะครับในครั้งที่สามเนี่ย พระองค์ท่านเองก็ไม่ได้โปรดการถ่ายภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีภาพของรัชกาลที่สามเรามีภาพถ่ายพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่เก่าที่สุดนะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่กับสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์พระราชมารดาของรัชกาลที่ห้านี่คือเก่าที่สุดของประเทศไทยละนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าเองเนี่ยก็โปรดในการฉายภาพกับมีการถ่ายภาพพระภิกษุที่ทรงเลื่อมใสนับถือนะครับเมื่อพระมหากษัตริย์โปรดถ่ายภาพแล้วพระมเหสีเทวีหรือเจ้าจอม ต่างๆบาทบริจาริกาแต่ละคนก็จะมีกล้องประจำตัวนะครับแล้วก็ยืนกับกล้องอันนี้ก็จะเป็น เราใช้ภาษาอังกฤษว่า dress for photograph สมัยก่อนเนี่ย การแต่งกายแต่งแบบนี้ฮะอยู่ในวังห่มผ้าแถบอย่างเดียวคาดผ้าแถบผืนเดียวนุ่งโจงกระเบนนะครับส่วนในภาพนี้เนี่ยก็บรรดาเจ้าจอมทั้งหลายเหมือนกันแต่แต่งเต็มยศสำหรับเพื่อถ่ายภาพนะครับอันนี้ก็เลยเป็นมูลเหตุที่ทำให้ ละครทั้งหลายเป็นละครพีเรียดเนี่ย คุณจอมทั้งหลายเสด็จพระองค์หญิงทั้งหลายแต่งชุดอย่างเงี้ยอยู่ในวังตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆแล้วเนี่ยในวังแต่งแบบนี้ฮะรูปร่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องสงฆ์ของเสด็จพระองค์อาทรทิพยนิภานะครับนี่เปิดออกมาจากห้องพระบรรทมอันนี้นะครับเป็นห้องโถงแรกนะครับแล้วก็มาห้องนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะครับแต่ว่าเป็นอ่างอาบน้ำที่อาจารย์ป่านให้ข้อมูลว่าแต่เดิมเนี่ยขุดลงไป จากพื้นนี้นะครับแล้วก็เมื่อมีการบูรณะเนี่ยก็มีการก่อ ขอบขึ้นมาให้ทำลักษณะเป็นอ่างลอยตัวระดับเดียวกับพื้นข้างนอกอันนี้ก็คือห้องสงฆ์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องพระประวัติห้องนี้เนี่ยจะแสดงพระประวัตินะครับของเสด็จพระองค์อาทรนะครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทรทิพยนิภา เป็นพระราชธิดาของรัชกาลที่ห้านะครับจากเจ้าจอมมารดาชุ่มแล้วก็มี น้องก็คือพระองค์เจ้าสุจิตราภรณีนะครับก็ต้องบอกว่าสมัยรัชกาลที่หกก็มาประทับที่นี่นะครับภาพแรกเนี่ยนะครับเป็นภาพตอนทรงพระเยาว์ในพิธีโสกันก็คือโกนจุกสมัยโบราณเด็กหญิงและเด็กชายเมื่อเกิดมาต้องไว้ผมจุก ต่อมาเมื่ออายุจะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะต้องทำพิธีโกนจุกต่อมาเมื่อโกนจุกแล้วก็เริ่มไว้ผมยาวตามพระราชนิยมในรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็เมื่อรัชกาลที่ห้าสวรรคตแล้วเจริญพระชนมพรรษาสูงขึ้นแล้วนะครับอยู่ในร่วมสมัยรัชกาลที่หกนะครับก็เป็นฉลองพระองค์ทางด้านขวามือเราเรียกว่าการแต่งกายแบบแกสบี้ก็ร่วมสมัยกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจากนั้นจะเป็นช่วงในบั้นปลายอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายในสมัยรัชกาลที่หก ต่อรัชกาลที่เจ็ดแล้วก็จากนั้นเนี่ย ท่านก็ขอหลานชายแท้ๆก็คือคุณพูนเพิ่มไกรฤกษ์นะครับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมนะครับแล้วก็ในช่วงรัชกาลที่เก้านะครับก่อนที่ท่านจะสิ้นอันนี้เป็นช่วงปลายของพระชนชีพของท่านนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เสด็จพระองค์อาทรทิพยนิภานะครับ